ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີยามเช้า ມື້ນີ້ມາอัปเดตเตาน้อยอยู่นาดงนี่แหละ เตาโตนี้อยู่แคมฝาย มาเอาเข้ามื้อคืนนี้เนาะ เอาเข้าเตาโตนี้มื้อคืนนี้ แล้วก็มาจอบเบิ่งหนองพร้อม มาจอบเบิ่งหนองนี่เนาะ ว่าสิดูดปลานั่นแหละ แต่ว่าน้ำมันยังหลาย น้ำโตนี้ยังหลาย แล้วก็หยุดซะก่อน แล้วมาจอบเบิ่งเตา บรรยากาศอยู่หัวนานี่แหละนี่ ธรรมชาติ ไม้ก็หล่นหมดแล้ว ใบไม้นะ ตอนนี้มาอัปเดตเตาน้อย โตเอาออกนั่นแม่นสองเตาแล้วเนาะ สองชุด เตามันน้อย บาดนี้มาเอาเข้าอีกแล้ว มาออกอีก 2-3 มื้อสิมาออกเบิ่ง บรรยากาศยามเช้านี่ มาแต่เช้าเนาะ มาจอบเบิ่ง ยังหนาวอยู่ นี่แหละ ฝาย ฝายนาดง ฝายใหญ่แหละ ฝายหัวนา เทิงตอนนั้นก็สวนมันเขาเนาะ บรรยากาศยามเช้า เดือนยังบ่ทันตกเนาะ ยังค้างอยู่ ตอนนี้ก็มีแสงแดด มันบ่สุดเนาะ ได้แปงใหม่คืนนี้ มาเฮ็ดใหม่ มาแปงใหม่ แต่ก่อนแฟวโตเทิงหั่นเนาะ มันไม้บ่สุด แฟวโตน้อย ได้มาอัปเดตเฮ็ดใหม่ ไม้ถ่าน